สงกรานต์ที่ สิบสาม เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมทั้งสองได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันประเพณีไทยๆแบบไทยๆคุณโยม สนชัยสำอางคุณโยม รัตนาระดาบุระดาพงศ์ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสองพร้อมและครอบครัวขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาธิการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา ชันโตสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโก อภิวาทนาสีลิสเนจังมุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังสาธุสาธุกัม